สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆเข้าป่าหาผักป่ากินนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มที่จะอากาศเริ่มอุ่นแล้วนะคะ ผักป่าก็เริ่มออกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เริ่มออกให้เราได้เก็บ เริ่มออกให้เราได้เก็บกินแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ย ดอกไม้ออกดอกแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดอกสีม่วงออกแล้วจ้า ออกดอกสวยงามแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ไปค่ะ เก็บผัก เก็บผักกระเทียม เก็บใบกระเทียม เก็บผักป่า หาเก็บผักป่ากันเด้อจ้าทุกคนจ้า ดอกไม้เริ่มออกดอกสวยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ นี่นะ ทุ่งหญ้าก็เริ่มเขียวขจีแล้วจ้าทุกคนจ้า นี่ค่ะ เพื่อนๆ นี่ เริ่มเขียวเริ่มงามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นกระเทียมกันเนาะ ว่าเขาจะออกดอก เอ้ย เขาจะโตขึ้นเยอะหรือยัง ก็จะไปเก็บกระเทียมป่านะคะ เจอผักอะไรก็เก็บนะจ้าวันนี้ ฝนตกถนนก็แฉะนะคะเพื่อนๆ โอ้ย เห็ดก็หมดแล้ว เห็ดก็ไม่มีให้เก็บแล้ว ป๊าด ดูเห็ดอันนั้น ดูเห็ดขอนนี้นะคะเพื่อนๆ อุ้ย ถ้าเป็นเห็ดนางรมคือยังจะดีเนาะ คุณนะ เต็มขอนอื้อเยอะอยู่ เต็มขอนเลยจ้ะ ถึงดงกระเทียมแล้วค่ะเพื่อนๆ นู่น ตอนนี้โตมากแล้วนะคะ นู่นอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะเพื่อนๆ เยอะแยะมากมาย ตอนนี้โตแล้วจ้า โตแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ย นี่ ถ้าใครอยากจะเก็บกระเทียมป่าก็มาเด้อนู่นน่ะ เป็นพืชเป็นแพเลยค่ะ เขียวปึ๊ดเลยนะจ๊ะ นู่น นู่น ยังมีอีกนะทุกคนทางหน้านู่นน่ะ ไปเรื่อยๆเลยจ้า ป๊าด มาค่ะเพื่อนๆ มาเก็บกระเทียมป่าด้วยกันเด้อ มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มางวดนี้เป็นพืชเป็นแพเลยจ้ะเพื่อนๆ มาเก็บกระเทียมป่าด้วยกัน โอ้ รุ่นนี้กำลังกินเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่ อุ้ย งามงาม ฝนตก ฝนมันตกนะคะเพื่อนๆ เดินโดนแอ่น้ำ โดนน้ำฝน โอ้ ยอดอวบอวบ อวบขนาด คุณเนาะ โอ้โห วันนี้จะเอาไปเยอะหน่อยนะคะ เอาไปดอง เอาไปดองแล้วก็จะเอาไป อันนั้น นี่ งามงามค่ะ โดนฝน เอาไปดองแล้วก็ เอาไปดองแล้วฟ้าก็จะเอาไปอันนั้น ไปปั่นทำเป็น Kräuterbutter นะ ป๊อด มางวดนี้ผิดหูผิดตาจ้ะ นู่นน่ะ อุ้ย ไม่รู้จะเอาอันไหนตรงไหน ไม่รู้จะเอากอไหนนะคะเพื่อนๆ นี่เยอะไปหมด งวดนี้เยอะไปหมด ไม่มีคนถือกล้องให้เนาะ ตัดมือหนึ่ง ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่จ้ะ โอ้ มางวดนี้ สะใจเลยค่ะเพื่อนๆ นู่น ดินมันแฉะ ดินมันแฉะ ขากล้องไม่มีสิทธิ์ตั้งได้เลยนะคะเพื่อนๆ ทดลองดูแล้วนะ ล้ม ล้มจะล้ม โอ้ย นู่น ตั้งขากล้อง หงายท้องปังงัง แบบว่าโดนน้ำนะคะเพื่อนๆ เนี่ย โดนน้ำนะ อวบอวบ อ่อนสุดๆ จ้ะ ขึ้นมา ป้าด ดูกอนี้นะ เนี่ย ทุกคนดูกอนี้ งามจ้ะ ถ้าตัดสองมือได้นะเพื่อนๆ จ๋า มันคงจะมันดีพิลึก คุณน่ะ โอ้ย ทุกคน กอเบ้อเร่อเบ้อร่า กอใหญ่ตะมุตะมิ กอใหญ่ตะเมาะตะแมะเลยทุกคน เมื่อคืนฝนก็ตก เมื่อวานฝนก็ตก กินไม่เบื่อนะคะ ไอ้ต้นกระเทียมเนี่ย เพราะว่าเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะ หวานหวานนะทุกคน หวานมาก ทำขนมกุ้ยช่ายก็อร่อย ฟ้าได้ลงคลิปไปแล้วนะ ทำขนมกุ้ยช่าย แต่ว่าฟ้าทำแบบนึ่งเนาะ ไม่ได้ทำแบบห่อเนาะ เดี๋ยวก็จะมาเก็บดอกนะคะเพื่อนๆ เก็บดอกเอาไปผัดน้ำมันหอยก็เหมือนดอกหอมดอกกุ้ยช่ายบ้านเราแหละ ก็กินอร่อย สาธุ นี่นะทุกคนเอ้ย โอ้ย ขอถ่ายรูปหน่อย ออนซอน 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 ออนซอนหลาย ออนซอนความเขียว ความเขียวขจี เอ้า นี่หอย ออนซอนความเขียวขจีของเขา นี่ ฝรั่งเขาจะเอาไปทำสลัดนะทุกคน เอาไปกินกับขนมปัง เขาจะหั่นเป็นชิ้นฝอยๆ เล็กๆ นะ แล้วเขาก็จะเอาวางกินกับขนมปังนะ มันอร่อยเลยแบบนั้นอะ แต่เรานี่เอาไปดัดแปลงทำเป็นอาหาร อาหารบ้านเรา ผัดน้ำมันหอยอย่างงี้ ไปเอากอโน้นก่อนนะ นั่งอยู่ในป่าคนเดียวก็ต้องมองซ้ายมองขวานะเพื่อนๆ ว้าว ถ้าเขาโตเต็มที่นะ เขาก็จะสูงแค่หัวเข่า ให้ชมความสวยอีกครั้งจ้าเพื่อนๆ นู่นน่ะ งามงาม อากาศเต็มใจมากเลยนะจ๊ะวันเนี้ยเพื่อนจ๋า แดดออก มาค่ะทุกคน พอดีฟ้าตัดไปตัดมาฟ้าก็เลยมาเห็นอันนี้เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นต้นอะไร แต่ว่าไม่ใช่ต้นกระเทียมต้นนี้แน่นอนนะคะ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นกระเทียมโทนหรือเปล่า ฟ้าจะลองงัดเขาขึ้นมาดูมันก็ไม่ขึ้นเนาะ แต่ว่าลองดมดูรสชาติก่อน เขาก็กลิ่นคล้ายๆกระเทียมนั่นแหละจ้ะทุกคน ระวังจะเก็บผิดนะ ถ้าใครเห็นแบบนี้อย่าเพิ่งเก็บเด้อ ให้ศึกษาก่อนนะทุกคนแล้วค่อยเก็บนะ นี่แบบนี้เนาะ เนี่ยต้นเขาจะเรียวๆ ใบเขาจะเรียวๆนะ อันนี้ก็คือกระเทียมที่เรา อันนี้ก็คือ Bärlauch Bärlauch ที่เราเก็บอยู่ตอนนี้นะ นี่เราจะเก็บอันนี้นะ แต่อันนี้ฟ้าขอศึกษาก่อนเนาะ ไม่รู้คือว่าอะไรเขาเกิดอยู่ด้วยกัน ถ้าใครจะเก็บก็ต้องศึกษาดูก่อนนะทุกคน นี่ค่ะทุกคน แป๊บเดียวจ้ะ เต็มตะกร้าแล้วนี่ ขาวๆ อวบๆ เลยนี่ เอาไปคั้นผักส้มนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า อื้อหือ นี่ งามงาม นู่นนะ นู่นทั้งเวิ้งเลยนะคะทุกคน นู่นน่ะ ไกลๆ นู่นน่ะ เต็มทุ่งเลยนะคะ นู่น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  เยอะมากๆ เลย เยอะมากๆ นะ เดี๋ยวจะค่อยๆ หมุนให้เพื่อนๆ ดูนะ นี่ เมื่อกี้นี่เก็บอยู่ทางนี้จ้ะ นี่ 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 ทางหลัง ทางหน้าเต็มไปหมด ซ้ายขวาหน้าหลัง เต็มทุ่งเลยจ้ะ ฟ้าก็จะมาเก็บเอาใบบัวบกฝรั่งนี่ ไปกินกับน้ำพริก น้ำพริกปลาร้านะคะทุกคน อันนี้ก็คือใบบัวบกฝรั่งนะคะเพื่อนๆ เนี่ย มันมีชื่อภาษาเยอรมันนะ แต่ฟ้าจำไม่ได้เนาะ ฟ้าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการจำชื่อนะคะทุกคน จำชื่อ เดี๋ยวฟ้าจะ ดอกเขาจะเป็นสีเหลืองๆ นะ ถ้าใครจะเก็บกินก็ให้ศึกษาก่อนเด้อ นี่รากเขาก็จะออกมา ดึงออกมาก็จะขาวๆ งี้ ดอกเขาก็จะมีเป็นสีเหลือง ถ้าเกิดว่าเขาออกดอกแล้วก็ห้ามเก็บมากินนะคะทุกคน นี่จ้ะ ฟ้าก็จะเก็บเอาไปหน่อยหนึ่ง ยังไม่ได้โตเยอะเนาะ เนี่ยจ้ะ โอ้ยตาย เออ ไม่น่าดึงเขาขึ้นมาเลยค่ะทุกคน เอาหัวก็ขึ้นมาด้วย โอ้ยตายแล้ว ขอโทษที ตาย ตัดเอา ตัดเอา เดี๋ยว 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 เอาใหม่ เอาใหม่ ลืมค่ะว่าถ้าดึงแล้วหัวเขาจะออกขึ้นมาด้วย โอ้ย ฝัง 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 ฝังต่อ ฝังต่อนี่ จะเป็นสภาพนี้นะคะทุกคน ยังไม่โตเยอะนะ ยังเล็กๆ อยู่ แถวเนี้ยเยอะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ เนี่ยนะ เดี๋ยวพอเวลานั้นเขาก็จะมีดอกสีเหลืองจ้ะ นี่ สรรพคุณของเขาก็จะมีวิตามินซีนะคะ วิตามินซี ฟ้าได้เข้าไปดูมาแล้ว ศึกษามาแล้วนะคะเนี่ย ถึงได้กล้าเก็บ เห็นอยู่นานแล้วแหละ แต่ไม่กล้าเก็บ เห็น YouTube บางช่องเขาก็เก็บกัน แต่เราอ่ะไม่กล้าเก็บนะคะ ฟ้าก็เลยลองไปเข้าศึกษาดูเนาะ แต่ว่า ต้องรอให้เขาโตอีกนิดนะคะเพื่อนๆ เขายังเล็กมากอยู่นี่ เนี่ยเขียวเนี่ยใช่หมดเลยจ้ะ แต่ว่ายังเล็กอยู่ แต่ว่าถ้าโตถ้ามาไม่ทันนะเขาก็จะออกดอก ออกดอกเป็นสีเหลืองนะทุกคน ออกดอกเป็นสีเหลืองเราก็ไม่สามารถที่จะเก็บเขาไปกินได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าออกดอกก็กินไม่ได้แล้วนะจ๊ะ กินได้แต่ตอนนี้นะ ยังอ่อนๆเนี่ย โอ้ยแต่เก็บยากเก็บเย็น เล็กเกิน เล็กก็เล็กเกิน นู่น ตรงที่ไม้ล้มทับนู่นกอใหญ่ๆ เล็กเจ้าก็เล็กโพด นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเราให้เขาโตอีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยมาเอาเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวจะพามาเก็บ เก็บแต่ผักอันนี้โดยเฉพาะเลยนะ ไม่เอาละกระเทียมกระเทียมเยอะละ กระเทียมก็กินเยอะแล้ว เอ้ามีดหายไปไหนอะ โอ้ตายแล้วเพื่อนๆ เนี่ย นี่นะเขาก็จะเป็นสภาพแบบนี้เนาะ นี่ เนี่ยเขาเรียกบัวบกฝรั่ง เห็นหลายหลายช่องเขาก็เก็บไปกินกันฟ้าก็เลยเข้าไปศึกษามานะ นี่จ้ะ จริงๆ ทุกคนเราเข้า Google ก็ได้นะ Google แล้วก็ถาม Google ดูนะ นี่ ขาวพลึด ไม่ใช่ขาวพลึด เขียวพลึดจ้ะ เขียวพลึด โอเคค่ะเพื่อนๆ โอ้ย แสงแดด โอเคนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ฟ้าก็ขอลากลับบ้านก่อนเนาะ กระเทียมป่าก็ได้เต็มตะกร้าแล้วนะคะ เนี่ย นี่จ้ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยแสงแดดมันส่องหน้านะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆนะ เจอกันคลิปใหม่เนาะ คลิปใหม่ฟ้าก็จะพามาเก็บผักพวกนี้แหละ ว่าจะมีผักอะไรให้เก็บมั่ง ศึกษาไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปด้วยกันนะคะทุกคน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย